โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Dead by Daylight มือถือนะครับแล้วก็อยู่กับผมตีหวดเหมือนเดิมนะครับมาในวันนี้นะผมก็ได้เข้าไปเจอไอ้เนี่ยเนี่ยที่มันสุ่มไอ้เนี่ยสมบัติ Entity นะครับ คือมันเหลือเวลาอีกสองวันนะแล้วก็ ของผมเนี่ยที่ใช้เปิดนะครับมันเรียกว่าอะไรเรียกเรียกว่าเป็นหินอะไรทองทองเนี่ย <laughs> โอเคก็มีหกสิบแปดอันนะครับแล้วก็เหลือเวลาอีกสองวันมันจะหมดนะครับผมก็เลยอยากลองเปิดดูนะว่ามันจะได้ของดีหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันอ่าด้านขวานี่ก่อนเลยนะครับที่เขาเขียนบอก อ่ามาดูตรงอัตราได้ของโกนะครับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โหโคตรจะน้อยเลยจะได้ปะเนี่ย แล้วก็อัตราได้ของ silver นะครับ สามจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราได้ของสีม่วง สิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ อัตราได้ของสีเขียว ยี่สิบหกจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ของทั่วไป ห้าสิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าก็ประมาณนี้ เดี๋ยวอ่านด้านบนรับประกันว่าคุณจะได้หนึ่งชุดแต่งกายระดับโกอย่างน้อยหนึ่งชิ้นเมื่อสุ่มครบทุกสองร้อยครั้งโอ้โห จะบ้าตอนนี้ผมมีหก หกสิบแปดก็ได้หกสิบครั้งอะดิ หก หกสิบแปดครั้งอ๋อแต่ว่ามันมันการันตีนะครับว่าถ้าสุ่มครบสองร้อยครั้งเนี่ยเราจะได้อ่าระดับโกอย่างน้อยหนึ่งชิ้นนะครับมันการันตีแบบนี้แต่ว่าเราอาจจะมีดวงไงเออเรามีหกสิบแปดอันเราอาจจะได้ ของโกสักสองอันก็ได้เออใครจะไปรู้วะ <laughs> แล้วก็เมื่อสุ่มครบทุกห้าสิบครั้งนะครับ อ่ารับประกันจะได้รับระดับโกและ silver เกิดขึ้นเกิดขึ้นพร้อมกันด้วยนะ การรับประกันของระดับ silver จะมีผลในการสุ่มครั้งต่อไป อ๋อโอเคก็ต้องสุ่มครั้งที่ห้าสิบเอ็ดขึ้นไปหรือเปล่ามันก็มันมันค่อยจะรับประกันว่าจะได้นะครับประมาณนั้น เท่าเท่าที่ผมเข้าใจนะอ่ะตอนนี้เรามีหกสิบแปดอันนะครับเดี๋ยวผมจะกดทีละสิบเลยนะ เอาทีละสิบไปเลยนะครับเดี๋ยวอีกแปดอันค่อยไปกดทีหลัง มาเดี๋ยวเริ่มกันเลย ไหนมาดูดิ ตัวไหนมัน skin โกวะ อ่ากดไม่ได้ด้วย โอเค มาเดี๋ยวเริ่มกันเลยครับสิบอันแรกไป ฟึบอืมโอเคให้ขีดเหมือนเดิมนะให้ปาด ให้ปาดนะปาดทีละอันได้เปล่าโอ้ยปาดทีละอันไม่ได้เอ้ยได้แสงสีขาวแสงสีขาวนี่คืออะไรวะ silver เหรอ โอเค เอ้ย ระดับไหน ปีโอนี้ เฮ้ย โอ้โหแอนิเมชันโคตรเท่ โอเคได้ silver มาสองใช่ไหม ได้ silver มาสองครับแล้วก็ เหมือนจะเป็นเหรียญอะไรวะ เหรียญอะไรสักอย่างเนี่ยครับได้มาห้าเหรียญ แล้วก็แจ็คเก็ตหนึ่ง แล้วก็หน้าของน้องลินหนึ่งนะครับแล้วก็ชุดน้องลินเฮ้ยได้มาครบเลยวะ โอเค ไปต่อไปอีกสิบครั้งครับ มาเด้ เดี๋ยวปาดจากด้านซ้ายไปขวาบ้างนะครับ เอ้ยอุ้ยโอ้โหแสงสีแดงหมดเลย จบแล้วอย่างนี้โอ้โห เสียใจจัด โอเคเหมือนจะได้ ของไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ได้ดาบ ดาบของน้องลินเมื่อกี้มาด้วยเออก็น่าจะครบชุดแล้วนะน้องลินน่ะ โอเค เดี๋ยวต้องมีสูตรนะทุกคนเราต้องออกเข้าใหม่ครับ ออกมาหน้านี้แล้วเข้าใหม่ ฮึบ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 นี่ สูตรผมเองนะสูตรผมเองเดี๋ยวลองดู ได้เปล่า ไหนลองดูดิ อื้อแสงสีแดง โอ้ยอย่าไปหาทำ มันเกินปุยมุยอ่ะเกินปุยมุย โอ้เกลือเกลือจัดเลยเหลืออีกสามครั้งครับผม มา สามครั้งเหรอมาดิโอ้ได้แสงสีแดงอีกแล้ว โอ้ เกินไป เกินไปไหมอ่ะ ถามจริง ถามจริงเฮ้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ออกสักตัวหนึ่งก็ได้ขอร้อง โอ้โหเอ้ยสีทอง skin โก เฮ้ยตัวนี้เหรอ เอ้ย มันมีแสงสีทองเมื่อกี้เอ้ย ทำไมคน มัน skin โกปะเนี่ยทุกคน แล้วแต่มันเป็นสีทองนะมันต้องโกดิ เฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยได้ของ จริงเหรอได้ของโก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นี่นะ เฮ้ยใช่ปะวะ เดี๋ยวขอดูก่อน เดอะไวท์เหรอชุดเดอะไวท์ ไอ้เหี้ยตื่นเต้น ของฟรี ระดับโกปะเนี่ย เฮ้ยของเทแน่นอนว่ะอันนี้ silver โอ้ยเฟี้ยวจัดเฟี้ยวเกิน เฮ้ยเราได้ไปแล้วว่าเหลือของโอนี้โอนี้ อีกสิบแปดครั้งครับนะ สิบครั้ง เดี๋ยวอีกแปดครั้งค่อยไป กดทีละอันเอานะ สีทองอืมไม่มีสักอัน อ๋อจบแล้วได้ silver โอเคได้ silver มาอีกอันหนึ่งครับโอเค มาต่อไปก็นะกดทีละอันแล้ว ได้เปล่าสีทอง สีแดงอื้อหือสีแดง เป็นท้อเลยวะ อ๋อน้องลินอีกแล้ว ลองดูดิ ปาดไปทีนึงอื้อหือสีแดง ข้ามเลยครับอือหือ ได้คอเด็ดนะ อีกหกครั้งห้าครั้ง ปาดไปทีนึง สีทองอือหือไม่เป็นสีทองว่ะเฮ้ย อยากได้โอนี้อ่ะ ขอร้องล่ะ ขอร้องล่ะขอโอนี้ได้ไหม ขอโอนี้ได้ไหมอือหือสีแดง จะหมดแล้วนะเพื่อน ถามจริง ถามจริง เหลือสี่ครั้งครับสี่ครั้งสุดท้าย เรายังมีหวังนะ ตราบใดที่เรายังไม่ยอมแพ้เรายังมีหวังอือหือสีแดง ชุดคอเด็ดอันนี้ได้แล้ว โอ้โหสีแดง คอเด็ดอีก คอเด็ดเต็มตู้แล้วเนี่ยไม่มีที่ไม่มีที่จะไว้แล้วชุดคอเด็ดเนี่ย เอามาเยอะเกิน อุ้ยนึกว่าสีทองไอ้เหี้ยมันเป็นขีดที่เราขีดนะเฮ้ยได้หน้าด็อกเตอร์ป่ะ โอเคได้อยู่ได้อยู่ ครั้งสุดท้ายครับคุณผู้ชม ฮึบ สักทีเด้อสีแดง อ้าว โอเค ก็ หมดแล้วทุกคนผมว่าจะเติมก็ยังไม่มีตังค์นะครับเดี๋ยวรอ เดี๋ยวเรามีตังค์ก่อนนะไม่รู้ว่าเขาจะเอามาอีกหรือเปล่านะครับแต่ว่ายังดีนะที่เรา ได้ของฟรีมาสุ่มแล้วมันได้ชุดทองเนี่ยเออเดี๋ยวเราลองไปเล่นดีไหม เดี๋ยวลองไปเล่นดูนะครับอ่าอันนี้ไม่ใช่ challenge no ปง no perk นะแต่ว่า โอ้โห แต่ว่าไม่มี perk อะ โอเคเอาไปสัก perk สอง perk นะอันนี้คือไม่ใช่ challenge นะครับมาเล่นแบบมามามาสุ่มให้ดูนะครับ เพื่อที่จะได้ชุดนะครับแล้วก็ได้จริงด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวไปเล่นให้ดูนะทุกคน ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าแบบ ขอยอดวิวแบบปังๆเลยได้ไหมถ้าแบบยอดวิวสูงๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะ เติมเลย เติมแบบ ทุกคนอยากเห็นผมเปย์อะไรเดี๋ยวผมจะเติมให้ดูหมดเลยนะ โอเคครับผมประมาณนี้แล้วกันชุดสีทองระดับโก ไป โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเจอในเกมเลยนะครับ อ่ะโอเคครับผม ก็นี่เป็นเกมสองนะเกมเอ้ยกระตุก เกมแรกเนี่ยเรา ผมไปเจอไอ้บอทนะครับก็เลยไม่ได้เอาลงนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ย ฉันตกใจ เฮ้ยแต่ว่าชุดสวยวะ บอทไปก่อน โอเค มาวะ เฮ้ยเกือบ สวยเจ็ดสิบสอง เอ้ยชุดชุดเราแบบมันมีมันมีแสงระระยิบระยับด้วยนะทุกคน เห็นปะ เวลาวิ่งอ่ะ เอาว่าบนบ้านใหญ่กับบนบ้านเล็กครับเอ้ยน่าจะมาสองคนนะ ดูชื่อดิ เฮ้ยไฟฉายเหลือง ไหนว่าไม่เห็นตัว สวย นึกว่าจะไม่ตันซะแล้ว ไม่เอาอ่ะ ดูดิเวลาวิ่งมันเป็นมันมีแบบระยงระยิบระยับด้วยนะ อันนี้คือ skin โกแล้วใช่ไหม เฮ้ย ลุงอย่าเพิ่งแป๊บนึงกำลังไป เดี๋ยวส่องเดี๋ยวส่อง เออโดนโดนระเบิดไปดิ โอ้ส่องไม่ทัน นี่ไงใครบอกให้เดินผ่านไม้ ใครบอกให้เดินผ่านไม้เฮ้ย เฮ้ยมีคน skin เหมือนเราด้วย skin โกใช่ไหมเนี่ย ฮัลโหลเพื่อน skin สวยเหมือนกันนะ ฝาแฝดปะเนี่ย สวย ไอ้ไม่เอาผมละ อุ้ยโอ้โหเหี้ยสองไม่ทัน เฮ้ยติดติด เชียร์ไม่เห็นเฉย วิ่งดิเพื่อน เรียบร้อย ไอ้เหี้ย อืมแล้วแม่งฝั่งไม่เข้าด้วยนะ เฮ้ย ลุง ไอ้บอลไทม์สวย เอ้ยโอ้โหกับสองไม่ได้ ไฟฉาย อะยังมี ฮิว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  ฮิวดิ ไปเพื่อน ใช่ไม่สนใจเลยวะ ไอ้ โอ้ย เอ้ยสวยเพื่อน บอด ไม่เอาวะ อุ้ม อืมเอ้ยได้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  สวยกี่ครั้งแล้วมันเนี่ย ไฟฉายจะหมดแล้ว <laughs> อย่าโมโหเลย ปั่นดีกว่า เอ้ย หันหน้ามาทางนี้ อ้าวตายแล้วนี่ว่า มีโนวันไหมเนี่ย ไอ้หลุม เฮ้ย ไอ้เหี้ยแม่งดีเลย โทษทีว่ะเพื่อน ไปละ ออกเลยเพื่อน ชุดโคตรเท่ เฮ้ย เอาเจอเฉยเลย สวย หลุมเปิด <laughs> แรงม่วงแรงแดงกันทั้งนั้น